จากสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสู่สายตาชาวโลกนะคะ ประมวลภาพพระราชวิธีถวายผ้ากฐินนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนางเจ้านะคะ พี่น้องค่ะ ได้นั่งเรือนะคะ พี่น้องค่ะ ขบวนนะคะ ที่เป็นเกียรติ อย่างมากเลยนะคะ ที่ได้เสด็จมาให้ชาวโลกได้เห็นและก็พี่น้องคนไทยได้ดูกันนะทุกคนค่ะนะ เพราะว่าอันนั้นเป็นขบวนที่สวยงามมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ โดยขบวนพยุหยาตราทาง ชลมารคนะคะ พี่น้องค่ะ ซึ่งได้แบบเป็นสถานที่ที่แบบเห็นและสวยงามมากๆนะคะ แค่จากสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทีนี้สู่สายตาชาวโลกนะคะ และหนึ่งในนั้นนะคะ ทุกคนก็คือแพรวานั่นเองนะคะ และทุกท่านเชื่อไหมคะว่า งานแบบนี้ไม่ได้จัดขึ้นตลอดปีนะคะ แต่พอได้จัดแล้วเป็นวัฒนธรรมอันสวยงามของคนไทย อย่าง งดงามสมแล้วที่เป็นคนไทยนะคะ พี่น้องคะคลิปนี้ EP นี้นะทุกคนค่ะ ถ้าหากว่าแพรวาพูดผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ คำศัพท์แบบว่าเป็น ภาษาข้าราชการนะทุกคนก็ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าหากพูดผิดเนาะแต่ว่าแพรวาจะมาขอ reaction ให้พี่ๆ FC ได้รับชมรับฟังนะคะ จากความที่รู้สึกแบบว่า ประทับใจมากๆนะทุกคนค่ะ ได้เห็นในความสวยงาม แล้วก็ในความแบบว่า ที่คนไทยได้ จัดขึ้นนะคะพี่น้องคะและมีบุคคลสำคัญของคนไทยที่เพิ่นได้เสด็จมานะคะพี่น้องคะ ใน การถวายกฐิน หรือว่าทอดกฐินในครั้งนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิงไปชมนำกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆ จากช่องไทย PBS นะคะ พี่น้องค่ะไปค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ในพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนิน ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ณ วัดอรุณราชวราราม โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ประทับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เรือ 52 ลำจัดเป็นริ้วขบวน 5 ริ้ว 3 สาย พร้อมกำลังพลประจำเรือทุกริ้วขบวนจำนวน 2,412 นาย ยาตราไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา อวดโฉมให้ประชาชนตลอดสองฝั่งแม่น้ำที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จได้ชื่นชมพระบารมีและร่วมสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมของไทย นับจากปี 2500 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูขบวนพยุหยาตราทางชลมารค และเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินโดยขบวน พายุหยาตราทางชลมารคณวัดอรุณราชวรารามตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2502 เป็นต้นมา
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลำปัจจุบันนั้นเป็นเรือพระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ต่อขึ้นใหม่แทนเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงส์ลำเดิมซึ่งผุพังเกินจะบูรณะใหม่ และเสร็จสมบูรณ์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวประกอบพิธีลงน้ำเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2454 ถือเป็นมรดกของชาติและเป็นมรดกทรงคุณค่าในระดับโลกด้วยรางวัลมรดกทางทะเลขององค์การเรือโลกประจำปีพุทธศักราช 2535 จากองค์การเรือโลกแห่งสหราชอาณาจักร การเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคไม่ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครั้งล่าสุดคือการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ครั้งนี้จึงเป็นโอกาสที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ชมมรดกโบราณราชประเพณีเพื่อเผยแพร่และอนุรักษ์ไว้ให้ถึงคนรุ่นหลังสืบสานพระราชปณิธานพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่ในอดีตที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญของเรือพระราชพิธีอันเป็นสัญลักษณ์แห่งจารีตประเพณีแห่งรัฐ
การเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินยังมีนัยสำคัญสะท้อนพระราชศรัทธาด้วยทรงเป็นพุทธมามกะที่ทรงทำนุบำรุงพระบวรพุทธศาสนาผ่านประเพณีการทอดกฐินที่อยู่คู่กับพุทธศาสนิกชนไทยมาช้านานด้วยการเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระองค์เองก็ดีเรียกว่าพระกฐินหลวงหรือพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระราชวงศ์หน่วยราชการตลอดจนประชาชนขอรับพระราชทานไปทอดได้อันนี้เรียกว่ากฐินพระราชทาน ซึ่งแต่ละปีมีบัญชีวัดที่ทรงสงวนไว้สำหรับพระกฐินหลวงกำหนดไว้ตั้งแต่รัชกาลที่ 7 เป็นพระอารามหลวงสำคัญ 16 วัดและมีวัดชั้นพระอารามหลวงเพิ่มเติมในรัชกาลปัจจุบันอีก 2 วัดในบัญชีพระกฐินหลวงคือวัดสมนัสวิหารกรุงเทพมหานครและวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีรวมเป็น 18 วัด นับได้ว่าทรงเป็นแบบอย่างสืบสานราชประเพณีอันมีมาแต่โบราณ ซึ่งเป็นเครื่องเชิดชูความเป็นชาติไทยมิให้สูญหายไป
นั่นนะคะ ทุกคนทุกท่านก็ได้รับชมรับฟังกันไปแล้ว ไม่ใช่แค่ต่างชาตินะคะที่ชื่นชม คนไทยก็ยังรู้สึกภาคภูมิใจและประทับใจในงาน ทอดกฐินในครั้งนี้นะทุกคนค่ะ และบางคนก็บอกว่าพยายามอยากจะสอนให้ยกเลิกการถวายกฐิน แต่สถาบันสำคัญของไทย ท่านยังรักษาและศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างมั่นคงนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ และทำไมชาวไทยนะคะทุกคนถึงได้เป็นเมืองพุทธที่จัดงานยิ่งใหญ่และก็สวยงามมากๆ กับเพราะว่าเพิ่นมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นเองนะทุกคนค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่า รู้สึกภาคภูมิใจและประทับใจแทนพี่ๆชาวไทยมากๆนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ท่านต่อไปเนาะ คอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าเป็นบุญสุดๆที่ได้เกิดเป็นคนไทย มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขทรงพระเจริญ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญสาธุนะคะเนาะ และคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยใต้ร่มพระบารมี ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะพี่น้องค่ะเนาะ และคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่างดงามซะเหลือเกิน มรดกชาติ มรดกโลก ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะพี่น้องค่ะเนาะ และ คอมเมนต์ท่านนี้นะคะทุกคนค่ะเพิ่นบอกว่า ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระราชพิธีอันงดงาม ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะเจ้าค่ะสาธุนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเนาะ เป็นคอมเมนต์นะคะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญที่นี่คือประเทศไทยวัฒนธรรมไทยหนึ่งเดียวในโลกที่คุณ คงงามความดีนะทุกคนก็คือ จริงๆนะเวลาที่คนไทยเนาะเขาจัดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานเวียนเทียนหรือว่าทอดกฐิน หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะทุกคนซึ่งได้ยิ่งใหญ่ สวยงามมากนะคะไม่ว่าจะเป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะทุกคนค่ะ หรือว่าเป็นบุคคลสำคัญของชาวไทยเนาะทุกๆคนโดยเฉพาะ จากนั้นมาก็คือเป็นดารานักแสดงหรือว่า ผู้ที่มีหน้ามีตานะคะพี่น้องคะ ซึ่งเพิ่นกะให้ความเคารพแล้วก็ศรัทธามากๆ ในงานทอดกฐิน แพรวาก็จะไม่พูดอะไรเยอะเนาะ แพรวาก็เห็นเจ้านายนะ เวลาที่มีงานทอดกฐินนี่ก็คือจะไปทุกที่เลยนะทุกคน ว่าแต่เพิ่นได้รับเชิญหรือว่ามีงานนะคะ ก็จะให้ความสำคัญมากๆ เลยนะคะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ EP นี้แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้า รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ ผิดพลาดประการไหนแพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี สบายดี